พี่น้ำครับ อัปเดตราคา iPhone มือสองต้อนรับสงกรานต์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เจ้า เดี๋ยวมีรุ่นไหนไปพ้อกันเลยเจ้า iPhone มือสองของเฮาฮับประกัน สาม เดือน บ่ตก บ่หล่น จอบ่เป็นเส้น แล้วก็บ่โดนความชื้น เข้ามาเคลมได้เลยเจ้า รุ่นที่เฮาเอามาจะเป็นความจุเริ่มต้นนะเจ้า iPhone สิบเอ็ด เก้าพันห้าร้อย iPhone สิบเอ็ด Pro หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย iPhone สิบเอ็ด Pro Max หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย iPhone สิบสอง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย iPhone สิบสอง mini หนึ่งหมื่นเก้าร้อย iPhone สิบสอง Pro หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย iPhone สิบสอง Pro Max หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย iPhone สิบสาม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย iPhone สิบสาม mini หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย iPhone สิบสาม Pro สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย iPhone สิบสาม Pro Max สองหมื่นสามพันเก้าร้อย iPhone สิบสี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย iPhone สิบสี่ Plus สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย iPhone สิบสี่ Pro สองหมื่นหกพันเก้าร้อย iPhone สิบสี่ Pro Max สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย iPhone สิบห้า สองหมื่นสามพันเก้าร้อย iPhone สิบห้า Plus สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย iPhone สิบห้า Pro สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย iPhone สิบห้า Pro Max สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ของใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเจ้า ถ้าชอบสั่งซื้อได้เลยเจ้า นี่ ชอบก็เจ้า กดไลค์ กดติดตามได้เลยเจ้า ไป